น้ำซุปโอ้โห ตักราดโชว์พี่น้องกันจักหน่อยมันแห้ง ปอดอันนี้ปอด เอาละครับครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสู่สุคนนะครับวันนี้พบกับผม เช่นเคยครับช่องNONPOR Channel นะครับค่ำๆมืดๆก็ออกแสงกันจักหน่อยนะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้เห็นต่อหน้าที่สินำเสนอวันนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นปากหนามวัวครับนี่ปากหนามวัวนะครับนะ ปากหนามสิมี1 2 3 3ตอน แล้วก็ต่อมาก็สิเป็น อันนี้สิเป็นเครื่องในงัวครับ เครื่องในก็มีใส่ใหญ่ใส่น้อย <laughs> ไอ้ดอกจอผ้าขี้ริ้วนะครับเนาะแล้วก็เนื้อเศษครับเนื้อเศษเนื้อรวมเครื่องในปอดเปิดเอ็นแก้วเอ็นเกลียวนะมื้อนี้แหละ เฮามื้อนี้เฮาสิมาอุ๊เพี้ยกันนะครับแซ่บๆนัวๆขมๆสายขม มักหลายเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮามาหั่นกันก่อนเลย ซอยบ่แม่นซอยจุเด้เดี๋ยวเอาง่ายๆก่อนอันนี้ก่อน นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้การติดตามรับชมให้กำลังใจกับช่องNONPOR Channel นะครับ ต้องพักออกก่อน ตอนใหญ่ๆกันเลยนะบ่ฮู้ว่าสิเบี้ยยามใดเด้อครับพี่น้องตอนนี้ก็6 โมงแลงแล้วโอ้ยสิได้กินยามใดดอกคันลงคลิปดึกๆก็ บ่ว่ากันนะ ล้างทำความสะอาดอย่างดีนะครับนี่ ใส่เบิดเลยจัดเบิดเลยแจกพี่แจกน้องกินไปกินมาเบิดเลย โอ้โหเหนียวครับดีเด้ปากหนามนี่ ปากนี่สิปากแดงจังหน่อยครับนี่ว่าแม่สาวบ่จังได ปากแดงๆนะ โอ้ ปาดว่าอย่าว่ามีดบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อปาดขี้ก็บ่เลือดเด้อนี่ มีดก็ได้ โอ้แต่ปากหนามครับ หลายแล้วครับ นี่แต่ปากหนามซื่อๆนะ เนี่ยมันเล่นเครื่องในกันครับวันนี้เอ็นแก้วนะครับเอ็นแก้ว โอ้ เป็นตอนสีเลยเนาะ ติดมันในจังน้อยครับมันค่อยสิแซ่บ นี่ยกชุดมาเป็นแผง เอ็นแก้ว เฮ้ยมันยำสนเกลียวแล้วพี่น้องวันนี้ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนื้อก็เหลือเศษในตู้เย็นก็เอามาใส่เอามาหยังกันไป ปนเปกันไปเนาะ นี่ ช่วงนี้ก็ ลงคลิปห่างๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเป็นปอดนะครับนี่ ปอดนี่ ตอนใหญ่ๆจั่งซี้เลย กินง่ายสุดๆแล้วครับปอดงัวนี่ นุ่มนะสำหรับคนที่ฟันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อันนี้ผมหั่นไว้แล้ว นี่ใส่อ่อน เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะนี่ใส่ใหญ่ครับมาเบิ่งใส่ใหญ่กันครับบัดนี้ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ไหล ยุงกัดขา โอ้เหลือบักหลายครับพี่น้องเอ้ย ผมหั่นแล้วก่อนเนาะ จังไปถึงขั้นตอนต่อไปเลยนะ หั่นก่อนหลายโพด นะครับนี่สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เต็มกระบะเลยนะครับเนาะอ่ะสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือขาดไม่ได้ครับนี่คือขี้เพี้ยนะครับ1ถ้วยเต็มๆกันเลยนะครับเนาะ เบิ่งใกล้ๆลอยองลงเลยครับ อ่ะอันนี้ถัดมาครับนี่ผมตำพริกแกงนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมนะครับ โขลกบ่ต้องละเอียดหลายปานใดนี่ อันนี้ก็ใส่หม้อกันครับอันนี้ชุดนี้จะทุบนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียม ทุบใบมะกรูดเอาไว้ใส่ทีหลังอีก หลายท่านก็ฮู้แล้วเนาะอ้าวที่นี่ถัดมาก็ หอมรวมครับนี่ต้นหอมนะครับ หอมใบเลื่อยนะครับแล้วก็ผักชีแล้วก็ ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือใบชะพูนะครับนี่ชะพูที่ผมซอยมาแล้วนะใบชะพูหรือว่าผักอีเลิศบ้านเฮานั่นเองนะครับเนาะนี่นะง่ายๆนะเฮาไปต้มรสเนาะพี่น้องเนาะ เอามาใส่ พริกแกงก่อนเลยครับนี่ตำเองนะจ๊ะโอ้โห สีสันนี่แสบดากเลยครับคันบ่เผ็ดบ่แซ่บบ่นัวนี่บ่เฮ็ดนะครับนะ นี่เว้ยแมงตก แต่มันสิขิวกินบ่ได้ สิ่งที่เราทุบเรากระแทกเนี่ยใส่ลงไปครับ นะครับเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ขี้ลงไปนะครับขี้เพี้ยนะครับ นี่เบิดเลยนะ ตอนนี้น้ำต้มขี้เพี้ยเขาก็เริ่มเดือดนะครับกลิ่นก็สิอบอวนอย่างคักเลยครับตอนนี้ควัน โอ้ยว่าแม่นต้ม <laughs> ยังกระโดดอ่ะ ใส่ สิ่งอย่างครับที่เขาสับลงไป <laughs> ใส่ลงไปเลย โตนขี้ตับตับตับ นี่แหละ เนื้อดีๆ เอาขี้มาใส่ว่าซั่นว่าลางท่าน บ่แม่นลางท่านดอกตะกี้เคยเฮ็ดอยู่นะ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าจั่งซี้เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่ มักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะพี่น้องแต่ผมมักจั่งซี้แหละมันค่อยนัวดีนะ เรียบร้อยบ่ยากเด้ล่ะครับนี่ ปิดฝาไว้จะข้าว ประมาณจะข้าวนี่ประมาณจัก 4-5 ชั่วโมง ก็ยังมาเบิ่งกันไหม <laughs> เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันก่อนครับนี่ก็เดือดแล้วเนาะ โอ้ยังคักเลย ผมจะใส่เกลือนะครับ ประมาณ2 ช้อนโต๊ะโอ้ยคือสิหิวข้าวแต่นอบัดนี้ชั่วสิเปื่อยก็ได้อันนี้ ผงนัวนะครับผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่เบิดถุงแห้งแซ่บนะ ใส่จักหน่อยก่อนนี่แถมใส่ประมาณ2 ช้อน พอดีนัวลึกแท้ๆพี่น้องนี่เดี๋ยวผมสิมนุษย์คนๆมนุษย์ให้เบิ่ง บอกไปแล้วเนาะ <laughs> ม่วนๆกันครับโอ้เต็มหม้ออะยะเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆ ถือมานำ แนวแกะมาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อ้าย อุ้ยน้ำลายแตก เอาพูดละยังว่าเหรอครับ โอ้ไฟดับจ่อย ยังมาดับยังยามนี้เฮ็ดกับข้าวอยู่โอ้ยมาจ่อย งึดไหล <laughs> เอาอีหลีเด้อนี่ดับอีหลีอ่ะพูดละ รอจังว่าล่ะครับ 4-5 ชั่วโมงพูดละเอามันเปื่อยดีๆพูดละ คอยจังมาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อนึงครับผม เอาละครับมาเบิ่งกันครับผ่านไปโดนเติบแล้วครับ โดนเติบนะพี่น้องเนาะ อ้าย เดือดมามับมามับเลย โอ้ยทรงสิเปื่อยแล้วล่ะผมลอยซิมก่อนละเด้ นะน้ำจากสี ขี้เพี้ยก็จะเป็นออกสีเหลืองๆนะครับวันนี้ เหลืองรามนะครับน่ารับประทานเหลือเกินนะที่นี่เขาก็ มาใส่ผักกันลงไปนะครับผักที่เขาเตรียมไว้อันนี้ ใส่ลงไปก่อนใบมะกรูด นี่ผัก ใส่ลงไปเกือบหมดครับ เกือบเบิดละ จงไว้เนี่ยถ้าเทียได้ใส่ยามเช้าอีก อู้ยังหอมเลยครับ พี่น้องเอ๋ย นี่ เฮ็ดง่ายๆนึงอุ๊เพี้ย อุ้ยฟงฟง โอ้ย มืดตึ๊บ โอ้ เอาละครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับตักใส่ถาดเรียบร้อยนะครับนี่ น้ำซุปโอ้โห ตักราดโชว์พี่น้องกันจังหน่อยมันแห้งโพดนะ ย่างค่ำย่างดึกเลยบัดนี้ ใส่ดีก่อน โอ้ ว้าวขมครับขมแน่ขม จนยางเดา โอ้ อันนี้จะเป็น แจ่วขมนะครับ ขมคือกัน เคียงกล้องเขาเดี๋ยวเอาลงกันนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน เนี่ยข้าวเย็นนี่แหละ กินข้าวเย็นเอ็น แข็งแรงแข็งไง กินข้าวร้อน มันอ่อนมันเพลียว่าซั่นว่า โอ้ เนาะ ผสมเข้ากันก่อนขมโพด ปากหนามนะพี่น้อง ร้อนๆเลยครับ บ่มีผักแกล้มกับใบผักอีเลิศนั่นแหละ อ๋อ ซดน้ำโกโก้มีแห้งครับ แม่น้องตอนนี้ไง สะใจครับ ลูกโดดลูกโดด อันนี้เอ็นแก้วบ่ต้องไปพูดถึงเลยกินบ่ได้แท้ๆหยาบครับ ต้องใช้เวลา ต้มมันเปื่อยโดนกว่านี้ครับ ปอดปอดอันนี้ปอด จัดแต่ปากหนามนะครับก่อน <laughs> โอ้สุดยอดเลย เปียตอนยังไงพี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ตอนนี้ไหม ค่าคอแต่ว่า เนาะ โอ้เฮีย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  โอ้ สมกับที่รอคอยนะครับ โอ้ มีแฮงยาวๆ โอ้ย อ่ะ จักคำเนาะ ดึกแล้ว <laughs> มา จับเบะ จับเบะ ว้าว ครบเซต ครบเซต อ้าว เป็นจั่งใดครับ โอ้โห แซ่บนัวอย่างคักเลยนะพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้ครับเนาะ เฮ็ดบ่ยาก แล้วก็แซ่บนำ นี่สุดยอดเลยครับ สูตรนี้สูตรของผมเองนะ อาจจะบ่คือผู้ใดก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านเลยนะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ มักสไตล์นี้ก็ Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมนำเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คอมเมนต์คุยกันข้างหลังคลิปได้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดถูกประการใดจั่งใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพี่น้องครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า แซ่บๆนัวๆกันจั่งซี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี่ไปตุ๋นเพิ่มกันก่อนนะ เพราะว่ามันสิได้กลมกล่อมมากกว่านี้นะ โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ไปครับ